มีข้อมูลเรื่องของการผลิตอาหารเนี่ย บางทีเขาก็บอกว่าการผลิตอาหารการปลูกพืช ก็ทำให้ ต้อง ไปทำลาย สัตว์อย่างเงี้ยจ้ะ ไปทำลาย สิ่งแวดล้อมอย่างงี้จ้ะ เราก็ดูว่า เราจะแก้ ปัญหานี้ได้อย่างไร ใน ความเชื่อ เขาก็มีหลากหลาย นะ ก็มีผู้ที่เขา ไม่ต้องการที่จะ ให้ไปทำลายผู้อื่นไม่ทำลายสัตว์อย่างเงี้ยนะ เช่นแม้แต่การเดินอย่างเงี้ย เขาก็ต้องเดินระมัดระวังไม่ไป ทำให้สัตว์ ที่เกิดจากการเดินของเขานี่ตาย พวกแมลงพวก สัตว์เล็กๆอ่ะ โดยเขา มีเป้าหมายว่าเขาต้องการ ให้เขาไม่ เกิดบาปขึ้นอ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าการที่ ดำเนินชีวิตอยู่แล้วก็ ทำให้ ไป ทำลายสัตว์เล็กอ่ะ ก็เกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะฮะ เอาแบบนักบวชเนี่ยเดินไป แบบเราเดินไปบิณฑบาตเนี่ย การเดินก็ไปเหยียบสัตว์ตายก็มีนะ ไปเหยียบ พวกมดพวกแมลงก็มี หรือในการดำเนินชีวิต พวก สัตว์เล็กๆที่อยู่ใกล้เราก็ตายก็มีเจ้ายุง รายละเอียดทั้งหลายนี่ก็มีหมดเลย เรื่องนี้ฮะ เอาแบบสมัย ก่อน พระเดชพระคุณท่าน ก็ให้เวลานำเขา ทำสมาธิ อาคารนั้น ก็มีเสียงหนูเขาก็วิ่ง ตามซอกมุมอาคารนั้นนะฮะ อาคารนี้ เป็นอาคารที่เขาออกแบบให้ พื้น ไม่ได้เป็นพื้นเรียบแบบเป็นพื้นลาด เพราะว่าคนออกแบบคาดว่า ถ้านั่งอย่างเงี้ยนั่งสบายเหมือนเรานั่ง ตามเนิน นะฮะ ถ้าเป็นพื้นเรียบเลยเงี้ยเวลาเรานั่งก็นั่งไม่ได้นานเขาเข้าใจว่าอย่างนั้น นั่งแล้วเมื่อย ด้วยเหตุนี้ก็เลยต้องมีของรองนั่ง ให้สูงกว่า ระดับ เท้าระดับ หัวเข่าเวลานั่งขัดสมาธิ อาคารนี้เขาก็จะสร้างเป็นอาคารที่ เอียงๆไง อาคารนี้เขายกไป แถวแถวไหนนะประตู เขาเรียกประตูอะไรประตู8เหรอ นี่ประตู5 6ประตู8มั้ง อ๋อใช่ใช่ พื้นที่ตรงนี้เขายังมีอยู่ พื้นที่ตรงนี้ตอนนี้ก็เป็น พื้นที่ใกล้ๆกับสภานั่นแหละจ้ะ อาคารที่ว่าเนี่ยเรื่องราวเนี่ยฮะ พระเดชพระคุณท่านก็เลยบอกว่าให้จัดการเอาสัตว์ออกไป คนที่เขาทราบเนี่ยเขาก็เลยตั้งคำถามว่า แล้วอย่างนี้มันจะไม่บาปเหรอ มันจะไม่ดีไปเบียดเบียนสัตว์ไง เพราะว่าเป็นที่อยู่ของเขา พระเดชพระคุณท่านก็บอกว่าให้เอาออกไปอ่ะ เพราะตั้งแต่เราเริ่มทำเริ่มโครงการ แล้วนี่นะ เราสร้างอาคารเนี่ยฮะ สมัยก่อนตรงนั้นน่ะ ก็เป็นที่นาแล้วจ้ะ แล้วก็ มีน้ำขังอยู่ด้วย นั้นในการสร้าง อาคารขึ้นมาเนี่ยนะ ก็มีการตายของสัตว์เยอะละ สัตว์ใหญ่ก็มีจ้ะ หรือถ้าสมมติว่าเป็นเต่านี่นะ ก็น่าจะมีถมอยู่ในนั้นก็น่าจะมีด้วยล่ะ ปลา ก็น่าจะมี ถ้าเป็นปลวก มดอย่างนี้ไม่ต้อง นับจำนวนเลยเยอะเลยล่ะ แล้วก็ได้ผลออกมาเป็นอาคารอย่างเงี้ยฮะ แล้วมันแตกต่างอะไรกับการที่ เราจะมาปลูก ถั่วลิสงไงฮะ ซึ่งมัน ก็ต้องเจอสัตว์อยู่แล้วใช่ปะ เรามาปลูกพืชอย่างเงี้ยฮะให้ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสมบัติปัจจัยสี่ไงจ๊ะ แล้วที่สร้างอาคารปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยนะ ก็เป้าหมายคือต้องการสมบัติปัจจัยสี่ก็เช่นเดียวกันแหละฮะ คือต้องการอะไรก็คือต้องการ ให้เกิดการรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณพุทธสดจันทสโร ในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณพุทธสดจันทสโรเป็นทานศีลสมาธิปกติ ดังนั้นที่เราปลูกพืช ก็มีเป้าหมายเดียวกันจ้ะ เราต้องการสิ่งเดียวกัน รายละเอียดในการทำก็ เหมือนกัน ซึ่งก็ต้องเจอกับผังสำเร็จของกิเลสของเขาอ่ะ เขายึดพื้นที่ไปทั่วอยู่แล้ว ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนี้ฮะก็มีบางกลุ่มเหมือนกันจ้ะ เขาก็มีเหตุผลลักษณะนี้ฮะ เขาไม่อยากจะไป เบียดเบียน ผู้อื่น ดังนั้นก็ไม่ค่อยจะมาสร้างอาคารก็มีนะ เขาก็อยู่ตาม ต้นไม้ หรือว่าสร้างอาคารแบบ ให้อยู่กับต้นไม้ให้อยู่กับ พืชมากที่สุดอะฮะ ถ้ามันลงรายละเอียดแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็มีสัตว์ตายมี การเบียดเบียน อยู่เหมือนเดิมเลยจ้ะ ยิ่งอยู่กับ ต้นไม้ไม่สร้างอาคารเนี่ยยิ่งมีการฆ่ากันหนักเลยล่ะฮะ การสร้างอาคารแล้วขึ้นมาแล้วเนี่ยยังจะมีการฆ่าน้อยกว่าด้วยซ้ำไป อาคารที่สร้างมาให้นั่งสมาธิ เราไม่ได้สร้างมาให้หนูอยู่นะ ไม่ได้สร้างมาให้ปลวกอยู่จ้ะ ตาม ขั้นตอนตามความเป็นไปแล้วอะ เราสร้างอาคารขึ้นมาแล้วปลวกมา อยู่อย่างเงี้ย ก็มาทำลาย สร้างอาคารแล้วหนูมาอยู่ ก็เป็นการทำลายจากหนูอะฮะ ไม่ใช่ขั้นตอน ของเราต้องการให้เป็นอย่างนี้ ดังนั้นเราก็ตัดขั้นตอนนี้ออกไป ก็คือ ก็แยกออกไปไม่มายุ่ง แล้วจะบอกว่าบาป เราดูถึง สิ่งที่เราต้องการว่าเราต้องการอะไร เราต้องการรวบรวมรักษา BARAMI สันทัดพระเดชคุณพุทธจันทสโร ในทุกรายละเอียดจ้ะ เราไม่ได้ มีเป้าหมายว่าจะบาปหรือไม่บาปหรือว่าจะผิดศีลหรือไม่ผิดศีล เพราะการ รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณพุทธจันทสโร ก็ไม่เป็นบาปไม่เป็นกิเลสอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ผิดศีลด้วยจ้ะ เป็นการไหลเวียนของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรในทุกทอดทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรก็เป็นทานศีลสมาธิปกตินั่นเอง ส่วน เรื่องราวรายละเอียด ที่ไม่ให้บรรลุเป้าหมายนั่นก็เป็นเรื่องของกิเลสเขาจ้ะเขาหลอก เขาสร้างข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไขขึ้นมา เรื่องของข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไขขึ้นมาเนี่ยละ ก็เลย ผู้รู้ก็เลยต้องลงรายละเอียด ว่าจะต้องทำอะไรอะไรบ้างอย่างเงี้ย ถ้าเป็นนักบวชก็มีพระวินัย การวางตัวการปฏิบัติจะต้องมีแบบนี้แบบนี้ เป็นกฎกติกาขึ้นมา ก็เพื่อ ไม่ให้ถูกหลอกลวงจากกิเลสนั่นเลย ให้รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ จากธรรมทั้งหมด ทุกธรรม ด้วยเหตุนี้ การสร้างชาวศิวิไลสร้างยุคชาวศิวิไลBARAMI 30 ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโลก็เพื่อรวบรวมรักษาBARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่ได้จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม เราก็ปรับปรุงการทำหน้าที่ของเราจะให้สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ จึงลงรายละเอียด ในสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยนะฮะ แล้วถ้าเราไม่ทำล่ะ ก็แปลว่าเราไม่ได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงของเราไง เราจะปล่อยให้ทอดทำบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลทั้งหลายเนี่ยฮะ เขาไม่มีทานศีลสมาธิอย่างนี้หรือ ซึ่งตอนนี้ฮะเขาก็อยู่ในวงจรอย่างนี้แหละจ้ะ ผู้ที่ ผลิต อาหารเครื่องนุ่งห่มยาสาโรที่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบเขาก็อยู่ในวงจรของกิเลสอยู่เลย เพราะว่าไม่มีผู้นำว่าจะทำยังไงอ่ะให้หลุดจากวงจรนี้ไง ดังนั้นเราก็ต้องนำให้ได้ที่ผ่านมาก็เพียงแค่บอกเขา ว่าอย่าทำชั่ว อย่าไป ยึดมั่นถือมั่นในกิเลส แต่ก็ไม่ได้บอกวิธีว่าจะทำยังไงอ่ะ ให้หลุดออกจากการยึดมั่นถือมั่น จากกิเลสอย่างชัดเจนจ้ะ ก็เลย มีบางส่วนน่ะเขาก็เลย เข้าใจว่าการประกอบ การสร้างปัจจัยสี่ เป็นเรื่องของบาปเขาว่าอย่างนั้นเขาก็เลยไม่อยาก ทำ แต่เขาไม่ แต่ทำไมเขาไม่ตั้งคำถามว่า ถ้าทำให้ดีกว่าปกตินี้ มันก็น่าจะทำได้นะ แล้วก็ลงมือค้นคว้าปฏิบัติจ้ะ แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำ พอเลือกที่จะไม่ทำตัวเขาก็ยังอยู่ ในสังคมนี้อยู่ฮะ เพราะว่า เรามานี้ก็เพื่อรุกเข้าหากิเลสอยู่แล้ว สังเกตนะว่าการดำเนินชีวิตเขาขัดแย้ง กับ สิ่ง ที่เป็นเป้าหมายของเขาเลย โดยเขาเลือกที่จะไม่ทำ ไม่ลุกเข้าหากิเลสอ่ะ ต้องการ BARAMI แต่ไม่ลุกเข้าหากิเลส เราดูตัวอย่างพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลเงี้ยฮะ พระเดชคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มารัตนบัญชกาจารย์คนลุกยุง ท่าน ค้นพบ ตัวตนที่แท้จริงของท่าน คือศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงพ่อสดจันทสโรธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ท่านก็ลุกเข้าหากิเลสเลยจ้ะ ส่วน ที่ยังไม่ได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงเนี่ย ของตัวเองก็จะต้องค้นหาต่อไป การค้นหา บางทีก็เลือกที่จะ ไปอยู่ในสภาวะที่ง่าย ก็คือไม่รุกเข้าหากิเลสอะ ด้วยเหตุเนี้ยครูบาอาจารย์ของเราก็เลยอยู่กับเราอย่างเงี้ย เรา จึงได้ เจอท่าน อยู่กับท่าน เพราะท่าน ไม่ได้อยู่ในช่วงของการแสวงหาซึ่งจะต้อง บางทีนะ เลือกที่จะ หนีจากกิเลสที่รุนแรง แต่ก็ไม่ใช่ว่าการค้นคว้าจะต้องหนีจากกิเลสที่รุนแรง เสมอไปในทุกกรณี เราก็ จึงต้องทำให้ ทานศีลสมาธิปกติเป็นต้นแบบ ให้กับ ตัวเราเองให้กับซึ่งกันและกันจ้ะ ที่เป็นทานศีลสมาธิปกติอะเราก็ค้นคว้าเข้าไปเรื่อยๆให้สามารถปฏิบัติกันได้ ทั้งหมดเลย ไม่ใช่ ปฏิบัติเฉพาะ บางกลุ่มหรือว่า ปฏิบัติ ได้แค่ เรา ผู้อื่นทำไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่อย่างนั้น